สวัสดีครับท่านผู้ชมพอดีมีออเดอร์พิเศษเข้ามานะครับเนาะวันนี้ส่วนประกอบที่เลือกใส่ก็มีนี่แหละครับสะโพกโบกดากครับท่านผู้ชมโอ้ยเฟียนมนวมอยู่ครับ สุดยอดเลยหมักย่างง่ายครับเนื้อสดๆเลยครับ ใสปิ๊งๆเลยล่ะนี่ อันนี้ก็สะโพกโบกดากกันนะครับนี่โอ้ แก่นๆเลยครับเครื่องในก็จัดเต็มครับ ดอกจอก สามสิบกีบ ขั้นแท่หน้า บักไข่หลัง หัวใจ ตับนะครับเนาะโอ้ตับเบิ่งตับยางสวยเลยครับตุ่นตับย่อนก็มีครับ แจ่มๆเลย เหลี่ยมภาพภาพไปแล้วเลย สดๆเลือดซิบๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ มาเมื่อนี้ครับ ลาบใส่เครื่องในเอาไปใส่งานดองครับผม หนึ่งร้อยชุดครับ เนื่องจากมีจำนวนหลายชุดเนาะครับเนาะก็ต้องได้มาสับเตรียมไว้ครับผมแล้วก็ใส่ห่อใส่ห่อเป็นห่อละชุดละชุดเตรียมไว้ครับผม มีเครื่องในนำกันหลากหลายส่วนครับผมมีไส้อ่อน ดอกจอกคันนาสามสิบกีบครับผมตับ หัวใจนะครับเนาะบักไข่หลังครับผมโอ้หลายส่วนเลยครับประกอบกันครับผมนี่ครับเราก็สินำเครื่องในมาทำการชั่งให้ได้น้ำหนักเท่าๆกันครับแล้วก็จั่งสิใส่เนื้อสับลงไปให้ได้ปริมาณที่เท่ากันอีกเทื่อนึงครับผมทุกจานทุกถ้วยออกมาก็สิส่ำกันเป๊ะๆครับผม นี่เลยจัดเป็นห่อเป็นห่อห่อละชุดละชุดเลยครับยามปรุงก็สิปรุงทีละชุดครับผม นี่ครับอันนี้เป็นผักนะครับเด้อผักที่ใส่ลาบเราใส่แค่สองอย่างครับ หอมป้อมกับหอมบัวครับผมใส่หลายกว่านี้มันสิงำเนื้อครับ ทางนี้เป็นเครื่องปรุงครับมีน้ำปลามีบีแซ่บบีนัวของเราครับบีงัวแท้ๆซอยถี่ดีดองเราครับ แล้วก็มีเลือดนะครับนะสดๆเลยครับแดงก่ำเลยครับ ชูรสข้าวคั่วพริกป่นนี่ครับแค่นี้แหละครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเซตแรกชุดแรกเรานะครับเนาะ เราปรุงไปเป็นชุดเป็นชุดเลยเพราะว่าเราจัดเป็นเซตไว้แล้วครับเนาะเซตหนึ่งก็สิมีทั้งเนื้อทั้งเครื่องในนำกันนี่ครับ น้ำหนัก balance ส่ำกันซุซุซุชุดซุถุงเลยเราสิปรุงไปทีละถุงถุงละจานละจานไปเลยนะครับเนาะ ทีละหม้อละหม้อไปเลยนี่ครับนี่ นี่ครับ ผู้ปรุงก็สิปรุงผู้ห่อก็สิห่อนะครับเนาะเราปรุงไปทีละอันละอันเลยครับ ถ้ามาเบิ่งไกลๆครับหนึ่งเซตหนึ่งถุง ใส่ลงไปเลือดครับเบิ่งความข้นเลยครับนี่ แดงก่ำเลย ใส่ลงไป บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆ ใส่ลงไป ขมลำจังหน่อย น้ำปลาครับ ผงนัว พริกป่น โอเล่ครับบัดนี้ คนจน ผงชูรสละลายเลยครับ แล้วก็ชิมรสดูครับ อืม ได้การแล้ว ใส่ข้าวคั่วครับ ใส่หอมครับ ได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ทีเด็ดครับ งานจั่งซี้ก็รับคือกันครับ แต่ว่าก็โดนโดนสิมีเทื่อล่ะครับ อันนี้เจ้าภาพเพิ่นมีโอกาสได้มารับประทานมาชิมอยู่ร้านแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็ถูกใจเพิ่นรึจั่งใดก็บ่จักครับ เพิ่นเลยอยากได้ไปไว้ท่ารับแขกครับ จัดให้ครับ ปกติก็เปิดร้านสิบเอ็ดโมงพู้นล่ะครับ มื้อนี้ใส่กันแต่ดึก เฮ็ดแบบนี้มันอาจสิช้าแล้วก็เสียเวลากว่าการปรุงเทื่อละหลายหลายหรือปรุงในปริมาณมากมากเทื่อเดียวเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ต่างกันก็คือรสชาติครับผม มันสิเข้ากันได้ดีกว่าครับผม แล้วก็มันสิบ่คายเครื่องในจังหวะรอตักเนาะครับเนาะ รอตักรอห่อครับผม เพราะเฮ็ดแบบนี้มันเป็นชุดไผชุดมันครับผม ถึงมันสิคายเครื่องมันก็คายเครื่องอยู่ในถุงของมันครับผม สิบ่มีรสชาติอันใดอันหนึ่งหลุดหรือว่าหายไปจากถุงจากห่อมันครับ ตอนไปเสิร์ฟก็แค่เอากลับมาคนคนจักหน่อยครับผม คนคาถุงก็ได้หรือคนในจานก็ได้ครับ รสชาติก็สิบ่ต่างจากเก่าตอนที่ปรุงทีแรกเลยครับผม ปรุงให้แบบรสชาติแบบคือจั่งเฮ็ดขายอยู่ร้านเลยครับ บ่มีรสกลางนะครับเด้อ เฮ็ดออกเผ็ดออกขมเลยครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากมาลองลิ้มชิมรสอยู่ที่ร้านนะครับเนาะ
ว่าขมก็ขมดีแท้เรานี่ล่ะครับ
ร้านเปิดทุกมื้อนะครับ หยุดแค่วันพุธมื้อเดียวครับผม วันพระก็บ่หยุด วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างต่าง วันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่หยุดครับ หยุดแค่วันพุธนะครับ ร้านเปิดสิบเอ็ดโมงครับ จนฮอดห้าทุ่มครับผม ยี่สิบสามนาฬิกานะครับเนาะ อ่า พิกัดร้านก็อยู่ที่บ้านหนองสองห้องนะครับ ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม ไปบ่ถูกมาบ่ถูกสามารถพิมพ์ชื่อร้านนะครับเนาะ ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม ค้นหาใน Google Maps ได้ครับ ก็สิมีแผนที่นำทางมายังร้านนะครับเนาะ แต่ว่าอาหารที่เฮ็ดขายในร้านก็สิบ่ได้เตรียมไว้จั่งซี้เด้อครับเด้อ เนื้อก็สิเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่เลยเด้อครับเด้อ เพื่อคงความสดให้ได้มากที่สุดเนาะครับเนาะ ยามลูกค้าสั่งก็จั่งสิหั่นก็จั่งสิเฉือนออกมาเฮ็ดครับผม จั่งสิสดอยู่บ่เซา จั่งสิแซ่บแบบถึงแก่นอีหลีเนาะครับเนาะ อาจสิต้องใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยครับ เป็นเป็ดก็คือกันครับ พวกเป็ด พวกห่าน พวกไก่หมู่นี้ครับ ก็สิเป็นเฮ็ดครัวไว้เป็นโตเลยนะครับ ยามลูกค้าสั่งก็จั่งสิปาดเอาเฉพาะที่พอลาบพอเฮ็ดในแต่ละเมนูออกมาเนาะครับเนาะ เป็นกบ เป็นหนูนา เป็นปลาไหลนี่ครับ แฮ่งคักครับ ยังเป็นเป็นยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับ สดแรงครับผม ก็สิค่อนข้างใช้เวลาโดน ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีเวลาน้อยนะครับเนาะ ท่านผู้ชมมีเวลาน้อยก็โทรสามารถโทรมาสั่งเมนูไว้ล่วงหน้าได้ครับ ก่อนสิเข้ามาจักสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สามสามสี่ เจ็ดสี่สี่สี่ ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม จัดไปแล้ว ดึงยกครับ นี่เลย นี่เลย เพียบเลย เพียบเลย พี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดในละแวกใกล้เคียง อยากได้ไปรับแขกงานยามบุญยามงานก็โทรสั่งได้เลยครับเด้อ อยากได้แบบใดราคาใดจัดให้ได้เบิดครับ นี่เลย นี่ครับชุดผักก็มีไปให้พร้อมครับ ครบชุด ลาบหนึ่งถุงต่อผักหนึ่งถุงครับ ทางพุ่นกับท้องฟ้ากำลังสิแจ้งพอดีครับ ใส่งานเสาเขาเจ้า โอ้แสงแรกแห่งวันครับ อรุณเบิกฟ้า ครับชุดผัก จัดไปให้แบบพร้อมเสิร์ฟเลยครับ เป็นจานเป็นจานเลยอะจะเอาไปเทออกใส่จานได้เลยครับนี่ นี่ครับ ออกเดินทางแล้วครับท่านผู้ชมเช้าๆโอ้บรรยากาศดีขนาดครับบ่ได้เห็นภาพอิหยังแบบนี้โดนแล้วครับบ่ได้ตื่นเช้าโดนแล้ว <laughs> แจ่มขนาดเลยกำลังเอาลาบไปส่งครับ สายหมอกบางๆ มาถึงบ้านงานส่งมอบเรียบร้อยครับผมจั่งใดก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้เด้อครับเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแรงใจกันนะครับ แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ